อ่ะปีกล้วยสุดนี่หัว จัดการเลย สดสด นั่น อ้อผักปุญญาเนาะ ได้ปลูกผักปุญญาไว้นี่ สวัสดีงามงามยามหมันแรงครับ พี่น้อยหั่นใส่หัวปีข้างห้วยนะครับเนาะ ข้างร้านนี้นะครับ แกงสดสดมะมะนะครับเนาะวันนี้พี่น้อยจะแกงใส่หมูครับใส่กระดูกหมูสามจั้นก็มีซี่โครงก็มีนะครับเนาะ แกงใส่ปลาแห้งก็ได้เนาะครับเนาะแกงปลาใส่ปลาทูเค็มก็ได้แล้วแต่มักแต่ชอบ มามาเริ่มเนี่ยเริ่มทำกันเลย อ่าจุดแก๊สตั้งกระทะครับพี่น้อยใส่น้ำมันไปเหี่ยน้อยนะครับเนาะใส่ไปเหี่ยน้อย อันนี้เป็นพริกแกงนะครับเนาะพริกแกงเมือง ยี่ห้อหยังก็ได้แล้วแต่มักแต่ชอบ ซื้อยี่ห้อขี้เหล้าย่างข้าวลำไปใจก็ได้ครับเหมาะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอามาพัดด้วยกันนี่ครับเอาหมูมาพัดด้วยกัน อ่า เอาคั่วน้ำมันสักน้อยมันจะหอมเนาะครับเนาะ อ่า มันหอมนี่แล้วก็น้ำใส่เลยครับ แกงปีนี่เอาบะฮื้อมันแล่มันดำ น้ำต้องเดือดเดือดนะครับเนาะ น้ำเดือดเดือดนะครับก็เอาใส่ คั่วพริกแล้วนี่ครับหัวปี จุบน้ำเช็ดให้หน่อย ทาเลยครับ ก็ขาวโจ๊ะโพะ ไอ้ตรงนี้มันมันจะแข็งนะครับเนาะ แกะออก เล็กๆน้อยก็ได้ครับ จะซอยท่าได้ก็ได้เอาตามสะดวกเลยครับเด้อ นะครับ นี่อันนี้มันจะฟาดนะครับเนาะนี่ครับ เอาออกได้พ่องก็เอาออกครับนี่ กล้วยน้อยกล้วยอ่อนมัน เอาออกไปพ่อง อันใดมันฟาดฟาด เอามาซอยครับซอยก็ได้หั่นขวางจะได้ก็ได้แล้วแต่ ชอบนะครับเนาะ อ่อนๆเลยครับ ใหม่ๆนี่ เหมาะพี่น้องครับ นี่ ต้องเอาแจ่น้ำนะครับ ต้องเอาแจ่น้ำ แจ่น้ำก่อน แจ่น้ำใส่เกลือก็ได้ใส่น้ำมะนาวก็ได้นะครับเนาะมันจะแล่บะแด้บะแล่บะดำ ถ้าบ่มีน้ำมะนาวก็น้ำส้มสายชูก็ได้แล้วแต่เทคนิคของไผของมันนะครับเนาะ แช่ไว้ ยำใส่ไก่เมืองกับมะครับพี่น้องครับ พี่น้อยเอาออกให้พ่องเนาะ นั่น จะหั่นจะอีกก็ได้นะครับเนาะ หั่นได้หมด นั่น อ่าเรียบร้อยครับ รอน้ำเดือดอย่างเดียว น้ำเดือดเต็มที่แล้วครับ ใส่ไปเลย ครับใส่ไปเลย แกงหัวปี โคตรจุ่มน้ำไว้นี่ครับ พริกแกงพี่น้อยพริกแกงเมืองพี่น้อยแกงได้หลายสิ่งหลายอย่างครับ แกงผักแกงไม่ใช่เครือก็เติมน้ำห้าเอาแล้วแต่คนมักเนาะครับเนาะถ้าคนบ่มักก็บ่ต้องใส่ครับ บางคนเปิดก็บ่กิน ห้าเนาะครับเนาะ นี่ครับ แกง ไก่แกงอบไก่เมืองอย่างได้หมดนะครับแกงอ่อมจีนกับตำมะแขวนใส่เอาคนเดียวนะครับเนาะ พี่น้อยเติมน้ำ ห้าโมไปเหี่ยน้อยนะครับเนาะ ที่ร้านใจห้าปากกะดีครับปรุงรสกันไปตัวเรื่อยๆครับ ใส่ชูรสไปเหี่ยน้อย ใส่ผงปรุงรสไปเหี่ยน้อยนะครับเนาะนะครับบะดำครับบะดำนะครับ บางเตื้อมันก็อยู่ที่ เอ่อหัวปีนะครับเนาะบางคนเป็นตัด ตัดไว้เหมือนหลายวันสองวันสามวันมันก็จะแล่จะดำครับ เศร้าพึ่มปื้อ <laughs> รอให้หมูสุกหมูเปื่อยครับเดี๋ยวก็ผักละมาใส่ผักแค่มาใส่ก็จบแล้วนะครับเนาะ จิ้มพอมันบะจืดบะจางยัง ผักใส่ก็เรียบร้อยแล้วครับ บางบ้านบางจองบางคนบางท่านเปิดก็ใส่อันนั้นตัวนะครับเนาะใส่เบอร์เขือส้ม
หมูแดดทอดแล้วก็แกงเห็ดหอมนะครับทุกคน
ใส่เบอร์เขือส้มตัว ใส่ได้หมดนะครับแล้วแต่มักแต่ชอบนะครับเนาะ พี่น้อยจิ้มพอจัดลำครับ นะครับ ใส่ผักเลยครับผักละครับผักแคเนาะครับเนาะ ใบปูนก ผักอีเลิศเป็นกระวากกันไป ใส่เลยครับ ใส่ละครับ นะเรียบร้อยครับ โอ้เมืองกว่านี้ผมมีแหมแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับสุดยอดแล้วครับข้าวบ้านเฮา มีอย่างก็กินป้ายนะครับเนาะ ปิดแก๊สครับ เดี๋ยวพี่น้อยตักใส่ถ้วยพอครับ อ๋อมันหอมครับมันหอมผักละนะครับเนาะ แกงใส่ปลาแห้งกะลำนะครับแกงใส่ปลาแห้งกะลำแกงใส่หมูกะมะ พี่น้อยมากินพี่น้อยแกงใส่จีน <laughs> ใส่หมูหลายๆครับมันถึงลำนะครับเนาะ กะหัวปีแต่กับมันลำเก้า นะ เมืองก่อนนี่บะมีหำแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ แล้วปะกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ